สิบเอ็ด บทสวดมังคละสุตตัง อะเสวนาจะพาลานังปันทิตานันจะเสวนา ปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคลมุตตมัง ปฏิรูปเทสวาโสจะปุเพจะกตปุญญาตา อัตตสัมมาปณิธิจะเอตัมมังคลมุตตมังพาหุสัจจันจะสิปัญจะวินโยจะสุสิกิโต สุภาสิตาจยาวาจาเอตัมมังคลมุตตมัง มาตาปิตุอุปัฏฐานังปุตตทารัสสะสังคโหอนากุราจักกัมมันตาเอตัมมังคลมุตตมังทานันจะธัมมจริยาจะยาตกานันจะสังคโหอนวัชชานิกัมมานิเอตัมมังคลมุตตมังอารติวิรติปาปามัจจปานาจะสัญญโมอปปมาโทจะธัมเมสุเอตัมมังคลมุตตมังคารโวจะนิวาโตจะสันตุทิจะกตัญญุตา กาเลนะธัมมัสสวนังเอตัมมังคลมุตตมัง ขันติจะโสวจะสตาสมนานันจะทัสสนัง กาเลนะธัมมชะธัมมสากัจฉาเอตัมมังคลมุตตมังตาโปจะพัมหมาจริยัญจะอริยสัจจานัทัสสนังนิพพานัสสัจฉิกิริยาจะเอตัมมังคลมุตตมังพุทธัสสะโลกธัมเมหิจิตตังยัสสะนกัมปติอโศกังวิรชังเขมังเอตัมมังคลมุตตมัง เอตาทิสานิกัตวานาสัพพธัมมาปราชิตาสัพพทะโสทิงคัจฉันติตันเตสังมังคลมุตตมันติ สิบสอง บทสวดรัตนปริตร ยังกินจิวิตังอิทาวาหูรังวาสเกสุวายังรัตนังปานีตังนะโนสมังอธิตถาคเตนะ อิทัมปิพุทเทรัตนังปานีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุขยังวิราคังอมตังปณีตังยะถาชาคาสกยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมาธิกินจิอิทัมปิธัมเมรัตนังปะนีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ ยัมพุทธเสโทปริวันนยีสุจิงสมาธิมานันตริกัญญามาหุสมาธินาเตนะสมโมนวิชติอิทัมปิธัมเมรัตนังปะนีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุเยปุคระอัฏฐสตังปัสสัทธาจัตตาริเอตานิยุคานิโหติเตทกิเนยาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินนานิมหพรานิอิทัมปิสังเครัตนังปะนีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุเยสุปยุตตามนสาทันเหนะนิกามิโนโคตมัสสะสนัมหิเตปฏิปัตตาอมตังวิไคหะรัฐามุทานิพุติงพุญชมานาอิทัมปิสังเครัตนังปะนีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุขีนังปุรานังนวังนาทิสัมภวังวิรัตตจิตตายติเกภวสมิงเตขีนาพีชาวิรุณหิจันทานิพันติทีรายทายัมปาทิโปอิทัมปิสังเครัตนังปานีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ สิบสาม บทสวดธรรมบทสหัสสวรรค อัตตาหเวชิตังเสยโยยาจายังอิตราปัชชาอัตตทันตัสสะโปสัสสะนิจังสัญญาตจาริโนเนวะเทโวนะคันทโพนามาโรสหพมุนาชิตังอปัจชิตังกะยิราตถารูปัสสะชันตุโน สิบสี่ บทสวดเกสปุตตสูตร ภาสิตามิทังเตนะภควตาชานะตาปัสสตาระหตาสัมมาสัมพุทเทนะ เอถะตุมเหมาอนุสเวนะมาปารัมมาปารายมาอิติกิรายมาปิตากสัมปทาเนนะมาตกะเหตุมานยาคะเหนะมาอาการปะริวิตเกนะมาทิฏฐินิชานาคันติยามาภาภารุปตายมาสมโนโนคารุยธาตุเมเหอัตตนาวาชาเนยธาอิเมธัมมากุสลาอิเมธัมมาสวัชชาอิเมธัมมาวิญญูกรหิตา อิเมธัมมาสมัตตาสมาธินาอหิตายะทุกขายะสังวัตตันติอัฏฐตุเมเหปัจฉะหยาถะยะถาตุมเหอัตตนาวชาเนยยาถาอิเมธัมมากุสลาอิเมธัมมาอนวัชชา อิเมธัมมาวิญญูปัสสัทธาอิเมธัมมาสมัตตาสมาธินาหิตายะสุขายะสังวัตตันติอัฏฐตุเมเหอุปสัมปัชชะวิหะเรยาธาติ สิบห้า บทสวดอุปเนยสูตร อุปนิยติชีวิตามปปมายุงสรูปานิตัสสานะสันติตานา เอตังพะยังมรเนเปขมาโนปุญญานิกายิราธาสุขาวาหานิอุปนิยติชีวิตามปปมายังสรูปานิตัสสานะสันติตานา เอตังพะยังมรเนเปขมาโนโลกามิสังปัจจเหสันติเปโค โยทะกายเยนะสังยโมวาจายะอุภาเตทัสสะตังตัสสะเปตัสสะสุขายะโหติยังชีวมาโนปกโรติ ปุญญังธัมโมหเวรคติธัมมจาริงธัมโมสุจินโนสุขามาวาหาติ เอสานิสังโสธัมเมสุจินเนนะทุคติงคจติธัมมจารีสัพเพสังขาราอนิจจติยถาปัญญายปัสสติอัฏฐานิพินติทุกเขเอสัมมโควิสุทธิยา สัพเพสังขาราทุกขาติยถาปัญญายปัสสติอัฏฐานิพินทติทุกเขเอสัมมโควิสุทธิยาสัพเพธัมมาอนัตตาติยถาปัญญายปัสสติอัฏฐานิพินทติทุกเขเอสัมมโควิสุทธิยา สิบหก บทสวดอปัณณกชาดก อปัณณกัฏฐานะเมเกทุติยังอาหุตักขิกาเอตทัญญายเมธาวีตังคันหยะอปัณณกัง ปาหุงเวสรนังยันติปปภาตานิวนานิจะอารามโรคเจตยานิมนุสาพยตัจฉิตาเนตังโคสรนังเขมังเนตังสรณมุตตมังเนตังสรณมาคัมมาสัพพทุกขาปมุจจติโยจะพุทธันจะธัมมันจะสังฆัญจะสรณังคโตจัตตาริอริยสัจจานิสัมมาปัญญายปัสสติทุกขังทุกขสมุปปาทังทุกขัสสะจะอติกมังอริยัญจะอทังคิกังทุกขุปัสสมาคามินัง เอตังโคสรณังเขมังเอตังสรณมุตตมังเอตังสรณมาคัมมะสัพพทุกขาปมุจจติ สาธุ